บนโซเชียลมีการแชร์เตือนการใส่คอนแทคเลนส์บ่อยๆทำให้ตาดำมีขนาดเล็กลงจากเดิมได้ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยที่เขาแชร์เตือนว่าใส่คอนแทคเลนส์บ่อยๆทำให้ตาดำเล็กลงได้นี่จริงไหมครับ
จริงครับมีความเป็นไปได้
อาจารย์อธิบายสาเหตุที่ทำให้ตาดำดูมีขนาดที่เล็กลง
เพราะว่ากระจกตาดำของคนเราเป็นอวัยวะที่มีความพิเศษกระจกตาดำจะได้ออกซิเจนจากน้ำหล่อเลี้ยงลูกตาที่ฉาบอยู่รวมทั้งออกซิเจนจากอากาศสำหรับคนที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยนับว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมที่นำมาแปะไว้ที่บริเวณผิวกระจกตาดำซึ่งจะเป็นตัวกันไม่ให้กระจกตาดำได้รับออกซิเจนอย่างเหมาะสมหรือเพียงพอดังนั้นกระจกตาดำจึงจำเป็นที่จะต้องได้รับออกซิเจนเพิ่มเติมจากบริเวณเยื่อบุตาขาวเข้ามาบริเวณรอบๆกระจกตาดำเพราะฉะนั้นในคนที่ใส่คอนแทคเลนส์มาเป็นระยะเวลานานๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ซึ่งมีปริมาณออกซิเจนผ่านตัวเนื้อคอนแทคเลนส์นั้นได้น้อยจะทำให้กระจกตาดำขาดออกซิเจนและก็มีการสร้างเยื่อบุตาขาวเข้ามาบริเวณรอบๆตาดำบังบริเวณขอบตาดำ
ซึ่งจริงๆแล้วกระจกตาดำไม่ได้มีขนาดเล็กลง
ภาวะที่มีเยื่อบุตาขาวเข้ามาบริเวณรอบๆกระจกตาดำภาวะนี้เราเรียกว่า superficial pannus ก็คือเป็นเส้นเลือดจากบริเวณเยื่อบุตาขาวที่เข้ามาบังขอบตาดำทำให้คนไข้หรือผู้ที่ใช้คอนแทคเลนส์มานานๆคนนั้นเนี่ยจะมองดูเหมือนว่าตัวกระจกตาดำมีขนาดเล็กลงได้แต่จริงๆแล้วขนาดหรือปริมาณของกระจกตาดำนั้นเนี่ยอยู่เท่าเดิม
แล้วการที่จะเกิดภาวะแพนนัสต้องมีการใส่คอนแทคเลนส์มานานแค่ไหนครับ
โดยทั่วไปกระจกตาดำจะมีความทนต่อการถูกคอนแทคเลนส์ปิดแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าในคนที่ใส่คอนแทคเลนส์วันหนึ่งหลายๆชั่วโมงภายในเวลาสัก 2-3 ปีก็อาจจะเกิดภาวะเยื่อตาขาวเข้าไปรอบๆบริเวณกระจกตาดำได้แต่ถ้าในคนที่ใส่คอนแทคเลนส์เพียงวันละประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงเนี่ยพอกลับถึงบ้านแล้วถอดออกพวกนี้ก็อาจจะสามารถใส่คอนแทคเลนส์อยู่ได้เป็น10 ปีกว่าจะเกิดภาวะ pannus
นอกจากการใส่คอนแทคเลนส์ต่อเนื่องเป็นเวลานานแล้วยังมีปัจจัยอื่นที่ทำให้เกิดภาวะนี้ได้
พบในผู้ที่มีปัญหาอื่นๆที่ทำให้ตัวสเต็มเซลล์ซึ่งเป็นตัวป้องกันไม่ให้เยื่อบุตาขาวเข้าไปในตาดำได้นะครับที่เราพบบ่อยๆก็คือกรณีที่ถูกสารเคมีที่ตาหรือคนที่เกิดโรคแพ้ยาบางชนิดเช่นสตีเวนจอห์นสันหรือในคนที่ทำงานอยู่ในที่กลางแจ้งโดนลมโดนฝุ่นหรือสิ่งระคายเคืองกับบริเวณสเต็มเซลล์มากๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดการสูญเสียสเต็มเซลล์ทำให้เยื่อบุตาขาวเนี่ยสามารถเข้าไปในบริเวณตาดำได้
ภาวะแพนนัสนี้อันตรายไหมครับ
ภาวะ pannus หรือการที่ เยื่อบุตาขาวเข้ามาบริเวณขอบตาดำเนี่ยก็เป็นภาวะที่บ่งบอกถึงพยาธิสภาพนะครับหรือความผิดปกติของกระจกตาที่อยู่ในระยะที่ค่อนข้างถือว่ารุนแรงจนกระจกตาเนี่ยขาดออกซิเจนนะครับ
แล้วภาวะนี้รักษาให้หายได้ไหมครับ
สำหรับคนที่เกิดภาวะที่มีเยื่อบุตาขาวเข้ามาบริเวณรอบๆกระจกตาดำเนี่ยการรักษาที่ดีที่สุดก็คือการหยุดใส่คอนแทคเลนส์นะครับเปลี่ยนไปใช้แว่นตาหรือการทำเลเซอร์รักษาสายตาแทนนะครับก็จะช่วยลดภาวะขาดออกซิเจนของกระจกตาดำนะครับแล้วก็ทำให้การลุกลามเพิ่มขึ้นเนี่ยหยุดแต่สิ่งที่เข้ามาแล้วเนี่ยมักจะไม่ได้หายไปนะครับเพียงว่าอาจจะบางลงได้นิดหน่อย
ดังนั้นอาจารย์จึงมีคำแนะนำในการเลือกและการใช้คอนแทคเลนส์
แนะนำว่าควรจะใช้คอนแทคเลนส์เฉพาะกรณีที่จำเป็นนะครับพอกลับถึงบ้านหรือเสร็จภารกิจนั้นเนี่ยควรจะถอดคอนแทคเลนส์ออกแล้วก็ใช้แว่นตาทดแทนอย่างที่2ก็คือควรจะใช้คอนแทคเลนส์ที่เหมาะสมกับดวงตาของเรานะอันที่3ก็คือการใช้คอนแทคเลนส์ต้องใช้อย่างถูกชนิดและถูกวิธีเช่นคอนแทคเลนส์ที่ใช้เป็นรายวันหรือเป็นรายสัปดาห์หรือเป็นรายเดือนเนี่ยก็ไม่ใช้เกินอายุแล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดอย่างดีนะครับแล้วก็เลือกคอนแทคเลนส์ชนิดที่มีปริมาณออกซิเจนซึมผ่านได้ค่อนข้างเยอะก็จะทำให้ภาวะขาดออกซิเจนของผิวกระจกตาดำที่เป็นต้นเหตุของการเกิดเยื่อบุตาขาวบุกเข้าไปในตาดำเนี่ยลดน้อยลงก็จะทำให้สุขภาวะของกระจกตาเราอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยได้ครับ
แต่สรุปแล้วที่มีการแชร์ว่าการใส่คอนแทคเลนส์ทำให้ตาดำขนาดเล็กลงได้นี่เป็นยังไงครับ
จริงครับการใส่คอนแทคเลนส์มานานๆอาจจะทำให้ดูเหมือนตาดำเล็กลงเนื่องจากมีเยื่อบุตาขาวเข้ามาบริเวณรอบๆได้ครับสามารถแชร์ต่อได้เพื่อความปลอดภัยของคนที่ใช้คอนแทคเลนส์อยู่ครับ
เข้าใจสาเหตุและใช้คอนแทคเลนส์อย่างถูกต้อง จะช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงปัญหาดวงตาได้หลากหลายอย่างเลยนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์